สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวสิพาพี่พาน้องมาไหว้พระขอพรค่ะพี่น้อง นำหลวงพ่อใหญ่ วัดโพธาราม บ้านท่าไคร้ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิเล่าคร่าวๆ ประวัติของหลวงพ่อใหญ่ให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยชมวัดกันค่ะ หลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะพี่น้อง โบกฉาบด้วยปูนค่ะ องค์หลวงพ่อมีขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตร จากฐานถึงยอดพระเกศสูง 2.10 เมตรค่ะ จากพระชานุหรือว่าเข่านะคะ ถึงพระศอหรือว่าคอนี่สูง 0.90 เมตรค่ะ ส่วนจากพระศอถึงยอดพระเกศสูง 1.20 เมตรค่ะพี่น้อง ประดิษฐานอยู่บนแท่นฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งชาวบ้านพร้อมกับทางวัดนะคะ ได้บูรณะขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช 2537 จ้ะ วัดโพธาราม หรือว่าวัดหลวงพ่อใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งโขง ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ บ้านท่าไคร้ค่ะพี่น้อง บ้านท่าไคร้ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้อง เป็นวัดแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่นับถือของชาวบ้าน ผู้คนในจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ผู้คนทางฝั่งเพื่อนบ้านของเฮาพร้อมจ้ะพี่น้อง ก็มีผู้คนมากมายมากราบไหว้ขอพร บนบาน แล้วก็ขอพรได้ดังใจแทบทั้งนั้นจ้ะ ภายในวัดก็จะมีพระพุทธรูปที่ขุดพบในขณะวางเสาเข็มเพื่อที่จะสร้างโบสถ์ขึ้นมาใหม่นะคะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณค่ะ มากมายเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ยังมีซากเรือกลไฟที่เพิ่งขุดพบค่ะ เมื่อเร็วๆ มานี่จ้ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ขาวจะพาชมเรือกลไฟเด้อค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นขุดพบแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นมาไว้อยู่วัดแห่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ผู้คนก็มากราบไหว้ขอพร บนบานศาลกล่าว ซึ่งส่วนมากก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกคนเลยค่ะ ซึ่งมื้อนี้แม่ขาวก็ได้บนคือกันจ้ะ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็เว้าคร่าวๆ ส่ำนี้ เล่าประวัติคร่าวๆ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไปค่ะ แม่ขาวสิพาชมบริเวณ พาชมสถานที่สำคัญต่างๆ ภายในวัดเด้อจ้ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ กดไลค์ กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่จ้ะ มีโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง ว่าแม่ขาวสิพาชมสถานที่ใดแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ